ครับผมเวลาผ่านไป
แล้วนะ
อันนี้คืออะไรครับบอกก่อนครับ
100 100
โอ้โหหานี่น้อยเดียว
เนี่ย ไม่รู้ว่าได้เปล่าแต่นับว่า100นะ มีคนพอกหน้า นับ
ดูกันเร็ว
เฮ้ย
17ตัวเอง
พี่มาแป๊บเดียวนะ4
4
8 10
10
14
ตกต่อเลยท่าน
ต่อเลยไม่เป็นไร
15 16 17
นี่ครับท่านดูแม่ง
20
ได้เยอะ
24 26 92 94 96 98เรียบร้อย102ตัว เฮ้ยครับต้อง ถ้า110เสมอ
โอ้โหไม่เหมือนแล้ว
เฮ้ย
ความจริงนี่ต้องบวก10เลยเนี่ยปลาหางแดงอ่ะ
ได้มา ถ้า110เสมอ นี่ติดอยู่ลงไปก่อน 2
ถูกต้อง
4
ดูทรงไม่เท่าเลย
6 8 7 8 80
เฮ้ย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 ชนะป่ะเนี่ย
2 84 86 88
อ้าวอยากชนะ
92 94 96 98 100 101 102 104 106 107 108 109ขาตัวเดียวเว้ยมึงอะโดน 109 109 109ตัว
แกตกตัวนึงอ่ะ โอ้โหนี่แหวะตัวเดียว
เมื่อกี้ตกได้โยนใส่ก็ดีแล้ว
109ตัวโดน
โอ้ยเกือบครับ
สองคนต่อให้110 คนเดียว100
เออ
โอ้โห
ซุ่มๆเป็นไงบ้างโอ้ย แม่งน่าชนะเลย
โอ้โห เนี่ยปลากระแหที่จริงอ่ะ
เดี๋ยว
เออว่าแห่ต้องนั้นด้วยอ่ะ
ไม่ไปหาคนมาให้เดี๋ยว
เป็นไหมครับต้อมวันนี้
โดนนี่ครับ
เฮ้ยความจริงนี่ต้องบวก10ไหมเนี่ยนะปลากระแห่เนี่ย
แพ้ตัวเดียวอ่ะ
ได้ด้วยเหรอพี่
ได้ตัว
ได้กระแหเหรอ
ถ้าแหบอก10กูเล่นกระแห10ตัวจบเลย
ถ้าแพ้เนี่ยพี่นุ้ยกัน102ตัว
เออ
แพ้3ตัว
3 ตัว
รอแป๊บนึง
เฮ้ยไปไหนอะไม่ร้อนเหรอ
ไม่รอนี่เปล่า เอาน้ำมารอเลยเปล่า
แพ้กับปลากระแห
ไหนว่า
เนื้อบางกระแห่อะ
ผมนี่ไปหามาจากโคลนชั้นดีเนี่ยโคลนชั้นดี
ไหนครับเนี่ยครับ มาจากออสเตรเลีย
ผมไม่ต้องแล้วขี้เกียจสระผม
หน้าเฉยแท็กหน้า
แทนนั้นเธอ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า
หิวหน่อย
ความสุขความสดใส
ตัวเดียวว่ากระแหวยิงต้องได้นะ
เอ้ยไม่ได้
โอ้โหแพ้มาก็แห่
เฮ้ยคุณอ่ะ
ปลาซิวแข่งปลาซิว
มายืนทำอะไรอ่ะแก๊งโควิดปะเนี่ย
รอกินมันไม่ได้
รอแดกแล้วเฮ้ยมันไม่ติดกระทะอย่างเงี้ย
มันไม่ติด
อันนี้เป็นกระทะแบบถ้านิ้วจุ่มไปมันจะไม่ร้อนนะ
ลองดิ
ลองเลย อะไรเนี่ยไอ้หางแดง
ไม่ดูเกลือโรยไหมเนี่ย
เกลือโรยแล้วรสดีโรยแล้ว
อันนี้เฉพาะที่เราส่งมาเนี่ย
ตอมบอกกูไม่รอแล้วกูหิวแล้ว ปิดฝา ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ทอดให้หมดก่อน แล้วค่อยแยกกันไปทางอื่นนะครับปลาซิวกินได้ทั้งก้างสู้ๆ ครับผมตอนนี้ก็ทอดเสร็จแล้วครับ ปลาซิวทอดกรอบ ฝีมืออาจารย์นูนะฮะ กินจะหมดแล้วเพิ่งถ่ายปิด
กินจนจะหมดแล้วมาถ่าย
ก็ติดตาม Monster Fishing Thailand ครับ ฝากกด like กด share ให้ด้วยแล้วก็คลิปหน้าจะไปที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามครับผม วันนี้ไปก่อน <laughs> ว้ายปลาซิว อร่อยว่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ยอมรับว่ามันอร่อยอ่ะ หากินยากอ่ะ